ตอนนี้ป้ากำลังจะเดินทางกลับแล้วฮะ
เรือปลากลับเลยนะครับปลากลับแล้วครับหัวโพนผมก็เข้าใจหัวโพนตรงนี้ แล้วจริงครับเขาเคลียร์ไปดราม่านะครับไม่ใช่สร้างที่นี่นะจริงนะเข้าใจกันตามนั้นนะครับจริงเนาะอย่าดราม่ากันนะครับอย่าเข้าใจผิด ฮะ
เอาเพื่อนสวัสดีเพื่อน
พาไปดูที่ อ่ะไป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  เอ้า
บ้านาทีนึงก็ไม่ได้เพื่อนคอย
นี่ครับนะ ครับโอ้ยพี่ปุ๊ก กินที่เข้ามาเรื่อยๆครับสวัสดีครับไปแล้วครับ แก้ข่าวแล้วแก้ข่าวแล้ว
จำปาดง จับจำปาดงแล้วบ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
บ๊ายบายนะฮะป้ากลับจำปาดงแล้ว
เดี๋ยวย่าจะไปเอาผักนะเราไปรอที่ผมจะไปเอาผักมาให้ก่อนเด้อ
ผักอะไรย่า
ไปกินข้าวเพื่อนนู่น
กับหัวโพนนี่แหละนะคะ FC
หัวโพนหัวโพนคืออะไร
เนาะสำหรับคลิปนี้นะ
ไม่ใช่หัวคนนะ
ฮะ
หัวโพน
หัวโพนคืออะไร
เออหัวจ้าอยู่เหรอ
หัวโพนบ่
แมน
บ่ฮู้
หัวโพนก็คือเป็นโพนแล้วอยู่เทิงหัว
อ๋อ
อยู่เทิงหัวโพนมานะเท่านั้นนะ
อันนี้ยิ่งหนักก็ไม่เอาละ
โอ๊ยมันสิหนักหัวไปก็
เดี๋ยวพี่
บ่
เอ้า
แล้ว
เอ็ดวิน
แปลว่าเด้อ
ฮะหัวโพนจมโป๊ะ
อธิบายให้ฟังหน่อย จอมโพเออเข้าจือ
เดี๋ยวจะถามเนี่ย
แมน
ก็จอมโพแล้วหัวโพน
จำโป๊ะ หัวโพนจมโป๊ะ
เดี๋ยว
เออตามทุ่งให้ทุ่งหน้าก็สิเป็นเอานั้นเอาแบดเบิร์ดซ้ำมันอีพ่ออีแม่เลย
แมนโอเคเอ้า
โอ้โ
สำหรับคลิป
ลุงพันธุ์ยิ่ง
ห
นี้
หนักกว่าพี่นาทีอีกเนี่ยแบดฟอร์ด
ประมาณนี้นะคะ FC
พี่นาที
เป็นจอมโพแล้วเนาะ
ฮะ
มีประเด็นอะไรมีเรื่องอะไร
ประเด็นเรื่องหัวโพนนะดิ
หัวโพนที่พี่นาทีรู้ป่ะว่าเป็นอะไรเป็นยังไง
ว่า เป็นยังไง
ไม่รู้พี่ก็หัวโพนนึกว่าจะเข้าใจไว้ตรงนี้
เข้าใจว่า
ป้าบอกว่าป้าจ้างองค์สร้างองค์ปู่ไปจิตจำลอง
อ๋อ
ไอเราก็เข้าใจว่าสร้างที่นี่แต่จริงไม่ใช่ไปทางที่นู่นหัวโพนเราก็คิดว่าตรงนี้หัวโพนตรงนี้
อืม
เราเข้าใจว่าต้นมะยมตรงนี้
หัวโพนนี่
เออ
มันเป็นลักษณะแบบว่า ดินเป็นเป็นเนิน
เนินดิน เนินดิน
ใหญ่ๆเนาะเป็น ก็เป็นโพนอะ <laughs> ภาษาบ้านเรา
โอเคหัวโพนนะคะไม่ใช่ต้นมะยม
เออได้หัวโพนนะครับไม่ต้นมะยมนะครับ
เออ
อ่ะโอเคค่ะ
โอเคครับ
เก็ตนะพี่นาที
เคล็ดแล้ว
ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวพาไปดู มีเยอะ
หัวโพน
เดี๋ยวพาพี่นาทีไปดู
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรภาษาไทยเขาเรียกอะไร
โอเค ฮะ
ภาษาไทยไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
พี่แอน
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร เนินดิน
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 ไปดูคำแปลมา
พี่นาทีถ้าป้าบอกว่าเนินดินนี่จะเข้าใจไหม
อ๋อ
เออ
ไม่เข้าใจเหมือนเดิมใช่ไหม
เออใช่
หัวโพนยิ่งเลวใหญ่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิวมุมนี้บ้างนะฮะเมื่อก่อนถ่ายจากตรงนี้เราก็จะเห็น อะไรครับตรงนี้ นี่นะครับมองเห็นปู่ประจิตนะฮะแต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะก็จะมองเห็นแค่ พระพรหมอย่างเดียวนั่นเองสำหรับคลิปนี้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ